สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Elevate Hub ครับผม วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องที่ผมว่านะ น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย ก็คือเรื่องการจัดการงานกองที่มันสุมๆอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ จะเอาชนะไอ้เจ้าปีศาจผัดวันประกันพรุ่งในตัวเราได้ยังไง ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันถึงแนวคิดหลัก ๆ จากหนังสือเล่มดังเลยนะครับ กินกบตัวนั้นซะ Eat That Frog ของคุณ brian tracy ที่เขาเน้นวิธีจัดการกับงานที่แบบหินที่สุดใหญ่ที่สุด หรืองานที่เราไม่อยากทำที่สุดในแต่ละวันนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากแนวคิดนี้ คือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ แต่เป็นการปรับมุมมองแล้วก็การลงมือทำหัวใจหลักๆ เลยก็คือไอเดียที่ว่าถ้าเราจัดการงานที่ยากที่สุด หรือที่เขาเรียกว่ากบตัวนั้นนะคะ ให้มันจบๆไปตั้งแต่ต้นวันเลยนะ วันทั้งวันของเราเนี่ยมันจะรู้สึกเบาสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องคอยแบกความรู้สึกหนักๆ หรือกังวลว่า เฮ้ย ยังมีงานค้างรออยู่อีก แบบนั้นเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการเคลียร์ภาระทางใจเราไปตั้งแต่เช้าตรู่เลย
โอ้โห แค่ฟังเริ่มต้นก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วนะครับ ไอ้คำว่ากินกบเนี่ยมันเป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากๆเลยนะทำไมต้องเป็นกบตัวนั้นล่ะครับ มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
การเปรียบเทียบนี้มันทรงพลังมากเลยค่ะ กบในที่นี้นะคะ ก็คือตัวแทนของงานชิ้นที่ทั้งสำคัญ แล้วก็มักจะยากที่สุดด้วย ซึ่งมันก็มักจะเป็นงานที่เราหาเรื่องเลี่ยงตลอดเวลาใช่ไหมคะ การกินมัน หรือก็คือการลงมือทำงานชิ้นนั้นให้เสร็จไปเลยเป็นอย่างแรกของวัน มันจะช่วยปลดล็อกพลังงานแล้วก็ความปลอดโปร่ง ให้เราได้แบบมหาศาลเลยค่ะ เหมือนยกภูเขาออกจากอกไปตั้งแต่เช้าเลย แล้วทีนี้ทั้งวันเราก็ลุยงานอื่น ๆ ที่เหลือได้สบายขึ้นเยอะเลย
ในข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยยังพูดถึงหลักการที่เอามาใช้ได้จริง ๆ ด้วยนะครับ อย่างเรื่องกฎ 80-20 อันนี้ผมเหมือนจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ แต่มันมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
เกี่ยวข้องมาก ๆ เลยค่ะ หลักการพาเรโตหรือที่เรียกกันติดปากว่ากฎ 80-20 เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่ที่เราได้ประมาณ 80%เลยนะ มันมักจะมาจากกิจกรรมหรือการทำงานของเราแค่ 20%เท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำก็คือว่า ถ้าเราสามารถระบุได้ว่ากบของเรา หรือไอ้เจ้า 20%ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราทุ่มเทพลังงานจัดการมันซะก่อนเลย ผลลัพธ์ที่เราสร้างได้เนี่ยมันจะก้าวกระโดดขึ้นมากเลยค่ะ โดยที่เราใช้เวลากับส่วนที่ไม่ค่อยสำคัญน้อยลง มันคือการใช้พลังงานให้ถูกจุดจริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ คือไม่ใช่แค่ทำงานหนักอย่างเดียว แต่ต้องทำงานที่ใช่ด้วย แล้วถ้าเรารู้แล้วล่ะครับ ว่าอะไรคือ 20%ที่สำคัญหรือกบตัวนั้นของเรา มีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้เรากินมันได้สำเร็จ ผมเห็นพูดถึงเรื่องการวางแผนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การวางแผนแต่ละวันล่วงหน้า อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่เขาแนะนำเลยนะคะ คือการใช้เวลาสักครู่หนึ่ง อาจจะเป็นตอนเย็นก่อนเลิกงาน หรือบางคนอาจจะถนัดตอนเช้าก่อนเริ่มวัน เพื่อ list สิ่งที่ต้องทำออกมา จัดลำดับความสำคัญให้มันชัดเจน โดยเฉพาะเลยคือการระบุกบของวันนั้นให้ชัด ๆ ไปเลย มันจะช่วยให้เราเริ่มต้นวันได้อย่างมีทิศทาง ไม่ต้องเสียเวลามานั่งงง หรือตัดสินใจตอนเช้าว่าจะทำอะไรก่อนดี ซึ่งตอนนั้นแบบพลังใจเราอาจจะยังไม่มาเต็มร้อยก็ได้ค่ะ
จริงด้วยครับ การมีแผนนี่เหมือนมีเข็มทิศนำทางเลยเนาะ พอเช้ามาก็รู้เลยว่าต้องพุ่งไปจัดการอะไรก่อน ไม่ต้องเสียพลังงานเลือกอีกที แล้วถ้าเกิดว่า กบตัวนั้นมันใหญ่มากๆล่ะครับ แบบใหญ่จนน่ากลัวไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี อันนี้พอมีวิธีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือเทคนิคการแบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานย่อยๆ ค่ะ หรืออาจจะพูดเล่น ๆ ว่า ซอยกบตัวใหญ่ออกเป็นกบน้อยๆ หลาย ๆ ตัว คือเมื่อเราเจองานที่มันดูใหญ่เกินกำลังเราไปมากๆนะคะ ให้ลองแตกมันออกมาเป็นขั้นตอนเล็ก ๆ ที่เรารู้สึกว่า เออ อันนี้พอจัดการได้ ง่ายขึ้นหน่อย การที่เราได้ติ๊กถูกงานย่อยๆ ไปทีละขั้นทีละขั้นเนี่ย มันช่วยสร้างโมเมนตัมได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วยลดความรู้สึกท่วมท้นว่างานมันใหญ่จังทำไม่ไหวแน่ ๆ ทำให้เรากล้าที่จะเริ่มลงมือทำมากขึ้นค่ะ จากงานที่ดูน่ากลัวมากๆ ก็กลายเป็น list สิ่งที่เออ พอจะทำได้ทีละอย่าง
อ่าฮะ เข้าใจเลยครับ เหมือนการปีนเขาเลยเนาะ เราไม่ต้องมองยอดเขาตลอดเวลาก็ได้ แค่โฟกัสที่ก้าวต่อไปข้างหน้าเท่านั้นเอง เทคนิคพวกนี้พอมารวมๆกันแล้วเนี่ย ผมเห็นภาพเลยนะว่ามันช่วยลดความเครียดได้จริงๆแหละครับ โดยเฉพาะไอ้การเคลียร์งานยากๆออกไปก่อนเนี่ย รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างเลย
แน่นอนค่ะ ความรู้สึกโล่งใจแล้วก็มีพลังหลังจากที่เรากินกบสำเร็จเนี่ย เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ แถมยังช่วยให้เรามีสมาธิกับงานอื่น ๆ ที่เหลือในวันได้ดีขึ้นด้วยนะ เพราะมันไม่มีเรื่องกังวลค้างคาอยู่ในหัวเราแล้วไงคะ แนวทางจากกินกบตัวนั้นซะเล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครทำอาชีพอะไร ท่านนักเรียน นักศึกษา พนักงานผู้ประกอบการ หรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าอยากเพิ่มประสิทธิภาพตัวเอง อยากจัดการเวลาได้ดีขึ้น และที่สำคัญมากๆ คือ อยากเลิกผัดวันประกันพรุ่ง เทคนิคพวกนี้เอาไปปรับใช้ได้หมดเลยค่ะ
น่าสนใจมากๆครับ เหมือนเป็นคู่มือเอาชนะความขี้เกียจแล้วก็ความกลัวในใจเราเองเลยนะเนี่ย
อืม การที่เราได้มาคุยเรื่องนี้กันวันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดเหมือนกันนะคะ ลองมองดูตารางงานหรือสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันของเราตอนนี้สิคะ มีกบตัวไหนที่เราแอบซ่อนไว้ หรือพยายามมองข้ามมันไปอยู่หรือเปล่าคะ แล้วถ้าพรุ่งนี้เช้าเราตัดสินใจแน่วแน่เลยว่า จะลงมือกินกบตัวนั้นก่อนเพื่อนเลย วันของเรามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้างคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่ากลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ การคุยเจาะลึกแนวคิดจากกินกบตัวนั้นซะในวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า การลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน แม้มันจะยากแค่ไหนก็ตามเนี่ย มันคือหัวใจสำคัญเลยของการสร้างความสำเร็จ แล้วก็ลดความเครียดในแต่ละวันได้จริง ๆ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจแนวคิดนี้แบบเต็มๆนะครับ ลองหาหนังสือกินกบตัวนั้นซะมาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับ ผมว่าน่าจะได้อะไรดีๆ กลับไปอีกเยอะเลยล่ะครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ช่วยจุดประกายความคิดให้ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ เพื่อจัดการงานและเวลาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ
ขอบคุณครับ